ตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อเนื่องจาก ส่วนที่แล้วสักนิดหน่อยนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะลองมาประยุกต์ อีกตัวเลขอีกตัวลูกเล่นหนึ่งนะฮะของ jQuery นะครับ คือตอนนี้ ผมจะทำให้ ปุ่มนะครับ ปุ่มตัวเนี้ย ไอ show and hide เนี่ย มันทำงานกับตัวเองครับ ตัวของมันเอง คือกดแล้วมันก็ไปทำงานกับตัวของมันเองนะครับ ฟังงงไหมครับ ไม่งงนะครับ คือ ปุ่มเนี่ยจะทำงานกับตัวเองนะครับ show hide ครับ show hide ตัวเอง นะครับ ก็จะเหลือแค่ hide อย่างเดียว เพราะว่า มันจะได้แค่ซ่อนนะครับ ซ่อนปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับ ต้องการจะมาใหม่ก็ต้อง refresh นะครับ ก็อันดับแรกเราก็ไป select มันก่อนครับ selector ครับ selector มันก่อน sharp hide นะครับ แล้วก็ จุดคลิก ตึ๊บตึ๊บนะครับ มันจะมารูปแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ข้างในก็จะใส่ฟังก์ชันเข้าไป ที่ผมบอกครับเป็น anonymous function ตึ๊บ ตึ๊บ เราก็จะใส่โค้ดในนี้นะครับ โค้ดอยู่ข้างในนี้ เราจะใส่ว่า string this อ๋อไม่ใช่นะครับ จุด hide มาลองดูนะครับ อ๋อเมื่อกี้ถูกแล้วนะครับ this ต้องมี ครอบนะครับ ต้องครอบเป็น select ตัวเองนะครับ นะครับ ก็ลองรันดูนะครับ เซฟแล้วก็รันนะครับ ตึ๊บ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้ว ถ้าอยากให้มาใหม่ก็ต้องกด F5 refresh นะครับ refresh ปึ๊บ ก็จะเป็นการอ้างอิงตัวเองนะครับ ก็คือว่าอย่างเงี้ย this แล้วก็ select ตัว hide นะครับ จุดคลิก แล้วก็มีฟังก์ชันข้างใน แล้วก็มี selector ไปเรียก this นะครับ ก็คือมันเรียกตัวของมันเองนะครับ อันนี้นะครับเราจะเอามาประยุกต์ใช้กันในตอนหลังนะครับ ซึ่งอาจจะมีบางครั้งที่เขียนโปรแกรมแล้วมันจำเป็นจะต้องไปเรียกหาตัวเองนะฮะ ซึ่งไปทำงานกับตัวเองอาจจะเป็นการเอาค่าที่อยู่ข้างใน ปุ่มมาแสดงนะครับ อย่างเช่น ปุ่ม height เนี่ย ผมอาจจะใส่คำว่า height แล้วก็ 1 2 3 เข้าไปนะครับ แล้วทีเนี้ยผมบอกว่าผมอยากจะดูค่าที่มันอยู่ในปุ่ม ผมก็ alert นะครับ เล่นเหมือนเดิมเลย alert ครับเปิดปิดดูให้มันถูกต้องนะครับ ซึ่ง Notepad++ เนี่ยดีมากนะ เห็นไหมครับว่า วงเล็บที่ครอบอยู่มันจะเป็นแดงๆนะครับ บอกเราได้ว่าอันนี้คู่อันไหนครับ เห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บ ซึ่งเวลาใส่วงเล็บเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นคู่นะครับ เปิดข้างนึงแล้วรีบปิดอีกข้างนึงนะครับ มันจะได้ไม่สับสนนะครับสำหรับผู้เขียนใหม่นะครับ ก็ลอง รันดูนะครับปึ๊บ อ๋อ ผมลืมใส่ method ที่ไปเรียกเอาค่าออกมานะครับ คือตอนนี้มันเหมือนกับมันเอา object ทั้ง object เนี่ยเอาออกมาแสดงให้ดูนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้ ต้องใช้จุด val ครับ จุด val คืออะไรครับ จุด val คือ method หนึ่งที่ไปเรียกเอาค่า value นะครับ ออกมาซึ่งจะได้คำว่า hi 1 2 3 นะครับ ลอง save มาลอง run ดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ มานะครับ hi 1 2 3 นะครับ เดี๋ยวเราลองเป็น hi 7 8 9 ดูสิ จะมาหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ hi 7 8 9 ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการใช้ this ใน jQuery นะครับ ก็สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็โพสต์ไว้ในเว็บบอร์ดได้นะครับ พอดประมูล .com นะครับ